เมืองสิงห์และปราสาทเมืองสิงห์ที่แควน้อย ไม่ใช่ ขอม เขมร ภาพ ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี เมืองสิงห์ และปราสาทเมืองสิงห์ที่แควน้อยไม่ใช่ ขอม เขมร บริเวณตอนปลายของแม่น้ำแควน้อยก่อนที่จะมาบรรจบกับแม่น้ำแม่กลองที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้น เป็นบริเวณพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย บริเวณแห่งนี้จะเป็นที่สูงของขั้นบันไดอีกขั้นหนึ่ง ก่อนที่จะลงสู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำแม่กลอง สภาพภูมิประเทศประกอบด้วยที่ราบระหว่างเขา มีดินตะกอนที่ถูกพัดพามาจากต้นแม่น้ำทับถมบริเวณที่ราบเหล่านี้ให้มีคุณภาพดี เหมาะแก่การผลิตธัญญาหารสำหรับมนุษย์และสัตว์ทั่วไป ดังนั้นบริเวณแถบนี้จึงได้พบร่องรอยหลักฐานขององค์การเข้ามาอยู่อาศัย ตั้งหลักแหล่งทำมาหากินของมนุษย์ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นับเป็นหมื่นปีมาแล้ว ปริมาณความหนาแน่นของมนุษย์ที่เข้ามาอยู่อาศัยในบริเวณแถบนี้ ปรากฏให้เห็นว่ามีเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่ประมาณ 3-4 พันปีเป็นต้นมา โดยมนุษย์ที่มีวัฒนธรรมก่อนประวัติศาสตร์สมัยหินใหม่ และอยู่ต่อๆกันมาในสมัยที่รู้จักการทำเครื่องมือเครื่องใช้ด้วยโลหะเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อน มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ที่บริเวณปลายแม่น้ำแควน้อยเหล่านี้มิได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่มีการติดต่อกับมนุษย์ในที่อื่นๆห่างไกลออกไป ที่ใกล้ที่สุดคือบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำกลอง ของจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีบริเวณที่พบร่องรอยของชุมชนที่ได้พัฒนาขึ้นเป็นบ้านเมืองขนาดใหญ่ในสมัยประวัติศาสตร์ และมีหลักฐานการติดต่อกับดินแดนอื่นที่อยู่ไกลพ้นทะเลออกไป เมื่อเป็นเช่นนี้บริเวณปลายแม่น้ำแควน้อยที่กล่าวถึง จึงเป็นสถานที่ที่มีโอกาสที่จะมีพัฒนาการขึ้นเป็นบ้านเมืองที่สำคัญในสมัยต่อๆมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อระยะเวลาล่วงเลยเข้ามาสู่สมัยหลังมากๆอย่างน้อยก็ร่วมสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่หลักฐานลายลักษณ์อักษรได้ระบุอย่างชัดเจน ถึงการเป็นเส้นทางการติดต่อระหว่างดินแดนที่ราบลุ่มภาคกลางของประเทศไทย กับดินแดนประเทศพม่าภาคใต้ตามที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า เส้นทางผ่านด่านพระเจดีย์สามองค์ สภาพโดยทั่วไปของเมืองสิงห์และปราสาทเมืองสิงห์ ความสำคัญของภูมิภาคแถบนี้ในช่วงระยะเวลาสมัยประวัติศาสตร์ที่ปรากฏหลักฐานให้เห็นเป็นครั้งแรกคือ โบราณสถานที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่า ปราสาทเมืองสิงห์ตั้งอยู่ในบริเวณเมืองโบราณที่เรียกว่า เมืองสิงห์ในเขตการปกครองท้องที่ตำบลสิงห์ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี อันมีบริเวณที่ตั้งอยู่ท่ามกลางที่ราบระหว่างภูเขาที่มีปริมาณพื้นที่ราบยังกว้างอยู่ ก่อนที่จะมีพื้นที่ราบที่แคบลงจนกลายเป็นพื้นที่ภูเขาของต้นแม่น้ำแควน้อย ตามเส้นทางคมนาคมสมัยโบราณที่รู้จักกันในสมัยหลังว่า เส้นทางผ่านด้านพระเจดีย์สามองค์ สภาพโดยทั่วไปของเมืองสิงห์ประกอบด้วยกำแพงศิลาแลงเป็นกำแพงชั้นในสุด มีแผนผังเกือบเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความกว้างยาวประมาณ 810 คูณ 1,000 เมตร โดยมีด้านยาวเป็นด้านทิศเหนือส่วนด้านใต้นั้นกำแพงศิลาแลงจะมีแนวคดโค้งไปตามลำน้ำแควน้อย อีก 3 ด้านเป็นแนวเส้นตรง กำแพงที่มีแนวเส้นตรงทั้ง 3 ด้านนี้ จะมีแนวกำแพงดินและคูเมืองชั้นนอกออกไปอีกด้านละ 7 ชั้นขนานไปกับกำแพงศิลาแลงชั้นในซึ่งปัจจุบันกำแพงดินบางส่วนถูกทำลายไปบ้างแล้ว ตรงเกือบกลางเมืองหรืออาจจะเรียกว่าเป็นกลางเมืองก็ได้จากการสังเกตด้วยตาจะเป็นที่ตั้งของศาสนสถานโบราณที่สำคัญ อันเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปว่าปราสาทเมืองสิงห์ ภาพ ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี องค์ประกอบโดยทั่วไปประกอบด้วยกำแพงศิลาแลงทั้ง 4 ด้าน มีซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกซึ่งเป็นด้านหน้า ส่วนนี้เรียกว่ากำแพงแก้วซึ่งเหลือเพียงร่องรอยให้เห็นเท่านั้น ผ่านตำแหน่งที่เป็นร่องรอยของซุ้มประตูเข้าไป เป็นระเบียงคดเชื่อมประตูทั้ง 4 ด้านมีปรางประธานอยู่ภายในตรงกลางที่มุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ภายในบริเวณระเบียงคด เป็นฐานอาคารซึ่งตามสถาปัตยกรรมของมจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งอาคารที่เรียกว่าบรรณาลัยทั้งหมดก่อสร้างด้วยศิลาแลง บริเวณพื้นภายในระเบียงคดมีการถมระดับลานภายในสูงขึ้นจนถมฐานของระเบียงคดและปรางประธานให้จมอยู่ใต้ดิน โครงการอุทยานประวัติศาสตร์ปราสาทเมืองสิงห์ได้ให้หมายเลขโบราณสถานแห่งนี้เป็นโบราณสถานหมายเลข1 ลักษณะแผนผังและรูปแบบการก่อสร้างที่เป็นปราง เป็นลักษณะของศาสนสถานของอย่างไม่มีปัญหา แต่เมื่อพิจารณาในรายละเอียดคือการย่อมุม ซึ่งไม่เป็นแบบมาตรฐานเหมือนศาสนสถานของในประเทศกัมพูชา หรือแม้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้ของประเทศไทย ลักษณะของลวดลายปูนปั้นประดับซึ่งตกอยู่ให้เห็นโดยทั่วไปแสดงลักษณะพื้นเมืองอย่างชัดเจน คล้ายกับรูปแบบของประติมากรรมในวัฒนธรรมทวารวดี ซึ่งพบตามเมืองใหญ่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มอยู่ต่ำไปอีกระดับหนึ่งจากพื้นที่ราบของปลายแม่น้ำแควน้อยอันเป็นที่ตั้งของเมืองสิงห์นั้น แสดงให้เห็นว่าศาสนสถานแห่งนี้สร้างโดยคนพื้นเมืองซึ่งพยายามเลียนแบบการสร้างศาสนสถานของ โบราณสถานหมายเลข 2 คือกลุ่มศาสนสถานสร้างด้วยศิลาแลงที่มุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือของโบราณสถานหมายเลข 1 หรือปราสาทเมืองสิงห์ แต่เดิมโบราณสถานแห่งนี้เป็นเนินดินขนาดใหญ่ปกคลุมอยู่ เมื่อมีการลอกดินออกจนหมดจึงพบร่องรอยของศาสนสถานศิลาแลง มีแผนผังประกอบด้วยปรางประธานอยู่กลางมีซุ้มประตูทั้ง 4 ด้าน เชื่อมด้วยระเบียงคดที่ปรากฏชัดเพียงด้านทิศตะวันตก ด้านทิศเหนือและทิศใต้เพียงครึ่งเดียว เพราะส่วนที่ควรจะเป็นระเบียงคดต่อจากซุ้มประตูด้านทิศเหนือและทิศใต้ เพื่อเป็นแนวมาเชื่อมกับซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกนั้น เหลือร่องรอยเพียงเล็กน้อยเป็นแนวเพียงพื้นฐานเท่านั้น โดยมีแท่นประติมากรรมตั้งเรียงรายเป็นระยะ ในขณะที่ลอกดินออกได้พบว่าลักษณะทิศทางการตั้งของแท่นประติมากรรมเหล่านี้ แสดงว่าแท่นฐานเหล่านี้ยังคงตั้งอยู่ในลักษณะเดิมที่มิได้เคยถูกเคลื่อนย้ายมาก่อน แผนผังของปรางประธานและซุ้มประตูของโบราณสถานหมายเลข2นี้แสดงอย่างชัดเจนถึงความไม่สันทัด หรือไม่คุ้นเคยกับการสร้างศาสนสถานประเภทนี้ ซึ่งอาจสังเกตได้จากการบิดเบี้ยวของแผนผัง รวมทั้งแนวระเบียงคดซึ่งเหลือร่องรอยเพียงฐานนั้นแสดงถึงการสร้างไม่เสร็จ ซึ่งอาจถึงขั้นความล้มเหลวในการสร้างศาสนสถานแห่งนี้ ในบริเวณเมืองสิงห์นอกจากปราสาทเมืองสิงห์ซึ่งจัดเป็นโบราณสถานหมายเลข1กับศาสนสถานอยู่ติดกันที่ให้เป็นโบราณสถานหมายเลข2แล้วยังมีโบราณสถานอีก2หมายเลขคือหมายเลข3และ4อยู่ถัดจากปราสาทเมืองสิงห์ไปทางทิศใต้ใกล้กับกำแพงเมืองด้านแม่น้ำแควน้อย โบราณสถานหมายเลข3เนื่องจากชำรุดมากไม่อาจทราบว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างประเภทใด โบราณสถานหมายเลข4ก็ชำรุดมากเช่นกันแต่ก็พอเห็นแผนผังเหมือนเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้งเรียงชิดกัน4ห้องยังไม่อาจทราบหน้าที่ของโบราณสถานที่มีแผนผังเช่นนี้ได้อย่างแน่นอน กล่าวโดยสรุปลักษณะโดยทั่วไปของเมืองสิงห์ซึ่งประกอบด้วยกำแพงและคูน้ำหลายชั้นล้อมรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมโดยมีศาสนสถานคือตัวปราสาทเมืองสิงห์เป็นศูนย์กลางของตัวเมืองนั้นเป็นรูปแบบของเมืองที่เรียกว่าปุระหรือเมืองทางศาสนาซึ่งในสมัยโบราณระยะหนึ่งนิยมใช้เป็นศูนย์กลางของชุมชนในระดับเมืองอันเป็นอิทธิพลทางวัฒนธรรมของแห่งประเทศกัมพูชาที่จำลองแบบของจักรวาลที่มีเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลางล้อมรอบด้วยทวีปและมหาสมุทรต่างๆซึ่งแสดงออกโดยกำแพงและคูเมืองหลายๆชั้น อายุสมัยการก่อสร้างแต่เดิมความสนใจของนักวิชาการอยู่ที่ตัวปราสาทเมืองสิงห์หรือโบราณสถานหมายเลขหนึ่งแต่การศึกษายังไม่สามารถทำได้โดยละเอียดเพราะมีต้นไม้ขึ้นครึ้มรกไม่สามารถเห็นสภาพของโบราณสถานได้อย่างชัดเจนนักวิชาการทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ผ่านมาได้กำหนดอายุของปราสาทเมืองสิงห์จากประติมากรรมรูปเคารพทางพุทธศาสนาฝ่ายมหายานซึ่งพบโดยทั่วไปในบริเวณโบราณสถานแห่งนี้โดยเปรียบเทียบรูปแบบทางศิลปกรรมซึ่งเป็นศิลปกรรมของกับประติมากรรมของที่พบในประเทศกัมพูชาซึ่งได้มีการศึกษารูปแบบกำหนดอายุไว้แล้วปรากฏว่าเป็นประติมากรรมในศิลปะของแบบบายนมีอายุการก่อสร้างประมาณครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ 18 ซึ่งตรงกับสมัยการครองราชย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งเมืองพระนครประเทศกัมพูชา ปัจจุบันเมื่อมีการขุดแต่งและปรับปรุงบริเวณทำให้สามารถเห็นร่องรอยของโบราณสถานแห่งนี้อย่างชัดเจนก็ปรากฏว่าทั้งแผนผังและรูปแบบโดยส่วนรวมสามารถที่จะเปรียบเทียบได้กับสถาปัตยกรรมของแบบบายนเช่นเดียวกับการเปรียบเทียบประติมากรรมรูปเคารพ การเปรียบเทียบทางสถาปัตยกรรมนี้ หมายรวมถึงโบราณสถานหมายเลข2ด้วยว่าได้รับการก่อสร้างในระยะเวลาเดียวกัน ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้เมืองสิงห์ทางด้านกายภาพ คือกำแพงเมืองคู่เมืองหลายๆชั้นนั้นจึงเป็นสิ่งก่อสร้างร่วมสมัยกับตัวศาสนสถานด้วย เพราะเป็นองค์ประกอบจากแนวคิดเนื่องในคติความเชื่อว่าเป็นขอบของจักรวาลดังกล่าวแล้ว ในการขุดค้นตรวจสอบบริเวณกำแพงเมืองที่ได้ดำเนินการไปแล้วบางตำแหน่ง ยังไม่มีหลักฐานที่จะให้ข้อมูลแตกต่างไปจากนี้ จากการศึกษาโดยการเปรียบเทียบแบบทางสถาปัตยกรรม และประติมากรรมกับศิลปะของแบบบายน ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีความสอดคล้องกันนั้น ที่จริงแล้วยังมีปัญหาอยู่บ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ กล่าวคือ ในขณะที่ประติมากรรมรูปเคารพบางรูป โดยเฉพาะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมี แสดงให้เห็นถึงการเป็นงานประติมากรรมของแบบบายนอย่างชัดเจน คือสร้างโดยประติมากรของแห่งกัมพูชาในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7แต่งานทางสถาปัตยกรรมคือตัวศาสนสถานหรือที่เรียกว่าปราสาทรวมทั้งลวดลายปูนปั้นประดับ ถึงแม้ว่าจะแสดงให้เห็นถึงการพยายามลอกเลียนสถาปัตยกรรมของแบบบายนก็ตาม ยังแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความไม่สันทัดของช่างพื้นเมืองต่องานสถาปัตยกรรมแบบนี้ โดยเฉพาะโบราณสถานหมายเลข2เมื่อพิจารณาจากแผนผังจะเห็นว่า ความไม่สันทัดจัดเจนในสถาปัตยกรรมแบบนี้จะมีอยู่ในงานช่างทุกระดับ ตั้งแต่ช่างก่อสร้างที่ไม่สามารถทำให้เกิดการสมดุลในปรางแต่ละองค์ ทั้งปรางประธานและซุ้มประตูจนต้องมีการแก้ไขโดยการพอกปูนปรับรูปทรงขององค์ปราง แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขได้หมดดังจะเห็นจากการย่อมุมไม่เท่ากันแต่ละมุม ช่องประตูของปรางแต่ละองค์ไม่ตรงกันทั้ง4ประตู การควบคุมงานที่ไม่มีประสิทธิภาพทำให้การวางตำแหน่งของปรางประธานและซุ้มประตูทั้ง4ซุ้มคลาดเคลื่อนไปจากแนวแกนร่วมซึ่งลักษณะเช่นนี้จะไม่ปรากฏในงานสถาปัตยกรรมของแท้ๆถึงแม้จะมีขนาดใหญ่กว่านี้หลายเท่า เช่นปราสาทหินพิมายหรือปราสาทนครวัด ที่โบราณสถานหมายเลข2นี้เองได้พบตัวจารึกบนฐานประติมากรรมศิลา ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์อุไรศรีวรสรินแห่งมหาวิทยาลัยศิลปากรได้อ่านและให้ความเห็นว่าเป็นอักษรและภาษาเขมรในสมัยหลังเมืองพระนคร อ่านว่า พรยา จากหลักฐานเหล่านี้ประกอบกันทำให้มีการพิจารณาในแนวคิดใหม่ว่า โบราณสถานปราสาทเมืองสิงห์ไม่น่าจะเป็นของร่วมสมัยกับศิลปะของแบบบายนในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7แต่น่าจะเป็นการก่อสร้างที่เลียนแบบปราสาทของสมัยหลังจากนั้น เมื่ออาณาจักรขอมได้เสื่อมลงอย่างสุดขีดหลังจากสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่2ปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ต้นพุทธศตวรรษที่ 19 เนื่องจากการแตกแยกภายในราชวงศ์ขอม การทรุดโทรมทางเศรษฐกิจและภัยรุกรานจากภายนอกอาณาจักรขอม ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นศูนย์แห่งจักรวาลของภูมิภาคนี้ได้เสื่อมสลายลง จึงเกิดการก่อกลุ่มรวมตัวกันใหม่ระหว่างบ้านเมืองในภูมิภาคนี้เป็นแว่นแคว้นต่างๆ ช่วงเวลานี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการแข่งขันการสร้างสมอำนาจชอบธรรมของบ้านเมืองเหล่านี้ขึ้นแทนที่ศูนย์เดิมแห่งอาณาจักรของกัมพูชา ซึ่งบางแห่งได้พยายามนำคติทางพุทธศาสนาฝ่ายหินยานเข้ามาสร้างเสริม ดังจะเห็นได้จากความพยายามของแคว้นสุโขทัยเมื่อตอนปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ต้นพุทธศตวรรษที่ 20 ในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยและกรุงศรีอยุธยาที่พยายามสืบทอดคติเก่าบางอย่างจากอาณาจักรของกัมพูชา โดยนำมาผสมผสานกลมกลืนกับคติใหม่ทางพุทธศาสนาฝ่ายหินยาน ในที่สุดเราก็ได้พบว่ากรุงศรีอยุธยาจะพบความสำเร็จมากที่สุดในภูมิภาคนี้ ในการสร้างอำนาจชอบธรรมขึ้นให้แก่ราชบัลลังก์กรุงศรีอยุธยา จากแนวคิดเช่นนี้จึงอาจที่จะกำหนดอายุการก่อสร้างของเมืองสิงห์และศาสนสถานภายในเมืองได้อีกอย่างหนึ่งว่า ควรจะได้รับการก่อสร้างขึ้นในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ เมื่อภายหลังอำนาจแห่งอาณาจักรของกัมพูชาได้เสื่อมสลายลง ในช่วงเวลาแห่งการแข่งขันการสร้างสมอำนาจชอบธรรมของบ้านเมืองต่างๆในภูมิภาคแถบนี้ ซึ่งต่างก็มองรูปแบบของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในอดีตและนำมาลอกเลียนเป็นแบบอย่าง ดังจะพบเห็นได้ในบรรดาสถาปัตยกรรมของที่สร้างด้วยฝีมือคนพื้นเมืองตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปรางวัดมหาธาตุที่ราชบุรี วัดกำแพงแลงที่เพชรบุรี ปรางวัดมหาธาตุที่ลพบุรี ปรางวัดพระพายหลวงที่สุโขทัย ก่อนสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยหรือแม้แต่ปราสาทหินศิลาแลงบางหลังในจังหวัดขอนแก่น และมหาสารคามที่ดูคล้ายกับปรางของแต่สร้างด้วยฝีมือของคนพื้นเมือง ซึ่งบางครั้งก็สร้างด้วยฝีมือที่ไม่สันทัดอย่างเห็นได้ชัด ดังเช่นโบราณสถานหมายเลข 2 ที่เมืองสิงห์ที่แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการก่อสร้าง จนต้องหันมาทำใหม่เป็นโบราณสถานหมายเลข 1 หรือ ปราสาทเมืองสิงห์ ซึ่งทำให้ดูดีขึ้น ส่วนประติมากรรมรูปเคารพที่เป็นฝีมือช่างขอมแท้ที่พบที่เมืองสิงห์หรือที่อื่นๆนั้นเนื่องจากเป็นโบราณวัตถุที่เคลื่อนย้ายได้ จึงน่าจะเป็นของที่นำมาจากประเทศกัมพูชา หรือตามเมืองใหญ่ที่เคยอยู่ใต้อิทธิพลของในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภายหลังจากที่อาณาจักรขอมได้เสื่อมสลายลง ซึ่งอาจจะเป็นการนำมาโดยนักบวชขอมเอง ที่กระจัดกระจายออกมาจากศูนย์กลางเดิมและเข้ามารวมกับราชสำนักใหม่ตามแคว้นต่างๆที่ยังมองอดีตอันรุ่งเรืองของอาณาจักรของกัมพูชาเป็นแบบอย่าง จนกระทั่งอาณาจักรของกัมพูชาได้สิ้นสุดลงอย่างแท้จริง เมื่อกรุงศรีอยุธยาได้ยึดเมืองพระนคร เมืองหลวงของอาณาจักรของกัมพูชาเมื่อสมัยตอนต้นของกรุงศรีอยุธยา รูปเคารพเหล่านี้ก็ได้ถูกขนย้ายออกจากอาณาจักรของกัมพูชาอย่างมากมาย ดังที่ได้มีการกล่าวไว้ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับต่างๆ ที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นคำอธิบายได้ดี ถึงหลักฐานที่เป็นประติมากรรมรูปเคารพขอมที่มาปรากฏอยู่ตามที่ต่างๆในประเทศไทย ประเด็นทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับปราสาทเมืองสิงห์ ที่ประเทศกัมพูชามีศิลาจารึกหลักหนึ่งพบที่ปราสาทพระขัน ศาสนสถานแห่งหนึ่งที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้ทรงสร้างขึ้นศิลาจารึกหลักนี้ทำขึ้นโดยเจ้าชายวีรกุมาร พระราชโอรสองค์หนึ่งของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ข้อความในจารึกเป็นการสรรเสริญการกล่าวถึงอำนาจความกล้าหาญและการบุญกุศลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ส่วนที่สำคัญที่ทำให้คิดว่ามีความเกี่ยวข้องกับเมืองสิงห์และบริเวณใกล้เคียงอยู่ที่บทที่ 115 ถึง 121 ซึ่งกล่าวถึงชื่อเมืองต่างๆ 23 แห่งว่าเป็นที่ประดิษฐานพระชัยพุทธมหานาถซึ่งเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 โดยเฉพาะบทที่ 116 ถึง 117 มีชื่อเมือง 6 เมืองซึ่งกล่าวว่าเป็นที่ประดิษฐานพระชัยพุทธมหานาถนั้นคือละโวทอยปุระสุวรรณปุระสัมภูกปัตตอนชัยราชบุรีศรีชัยสิงหบุรีและชัยวัชรบุรี เมืองทั้ง 6 นี้เชื่อกันแต่เดิมว่าอยู่ในเขตภาคกลางของประเทศไทย ละโวทยปุระ คือเมืองละโวหรือลพบุรี สุวรรณปุระ คือเมืองสุพรรณบุรี สัมภูกปัตตนะ ยังไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนแต่ก็ปรากฏชื่อนี้บนพระพุทธรูปหินแบบทวารวดี ว่า สามอภูกอ ซึ่งพบที่เมืองลพบุรี ชัยราชบุรี คือเมืองราชบุรี ศรีชัยสิงห์บุรี คือเมืองสิงห์อันเป็นที่ตั้งปราสาทเมืองสิงห์ที่กล่าวถึงอยู่นี้ และ ชัยวัชรบุรี คือเมืองเพชรบุรี ยกเว้นเมืองสัมภูกปัตตนะแล้วได้พบสถาปัตยกรรมเลียนแบบศิลปะของแบบบายนด้วยทุกแห่ง กล่าวคือเมืองลพบุรีมีปรางสามยอด ปรางวัดมหาธาตุและอื่นๆเมืองสุพรรณบุรีคาดว่าจะเป็นซากโบราณสถานที่พบที่อำเภอสามชุก ที่ราชบุรีมีพระปรางวัดมหาธาตุราชบุรีที่เมืองสิงห์มีปราสาทเมืองสิงห์และเมืองเพชรบุรีมีปราสาทวัดกำแพงแลงนกัน คือศิลาจารึกปราสาทพระขันและโบราณสถานเลียนแบบศิลปะของแบบบายนที่พบตามที่ต่างๆซึ่งมีนามสอดคล้องกับชื่อเมืองในศิลาจารึกเช่นนี้ เป็นส่วนหนึ่งขององค์การแปลความหมายทางประวัติศาสตร์แต่เดิมว่าขอมกัมพูชาโดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้แผ่อำนาจทางการเมืองมาครอบคลุมถึงดินแดนภาคกลางของประเทศไทย อย่างไรก็ดียังมีแนวคิดที่แตกต่างไปจากข้อสมมุติฐานข้างต้นเกี่ยวกับอำนาจของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นับตั้งแต่การอธิบายอำนาจของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ตามแนวคิดข้างต้นนั้นน่าจะไม่สามารถอธิบายสภาวะทางการเมืองที่แท้จริงของบ้านเมืองในดินแดนแถบนี้ได้ หลักฐานที่สำคัญยังไม่อาจนำมาแสดงได้อย่างชัดเจน คือพระชัยพุทธมหานาถพระพุทธรูปฉลองพระองค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นั้นปัจจุบันก็ยังไม่สามารถค้นพบตามเมืองต่างๆที่กล่าวนามเพราะยังไม่รู้แน่ชัดว่าพระพุทธรูปที่กล่าวนี้จะต้องมีพุทธลักษณะเป็นเช่นไร นอกจากนี้ยังได้พบหลักฐานที่ปราสาทบายนประเทศกัมพูชาอีกอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ชัดเจนว่าจะหมายความว่าอย่างไรแน่ คือที่ระเบียงคดของปราสาทบายนสองตำแหน่ง ได้พบคำจารึกบนผนังระเบียงคดแห่งหนึ่งว่า ตรงนั้นเป็นที่ไว้พระชัยพุทธมหานาถแห่งเมืองศรีชัยวัชรปุระ เพชรบุรี และบนผนังระเบียงคดอีกแห่งหนึ่งจารึกไว้ว่าตรงนั้นเป็นที่ไว้พระชัยพุทธมหานาถแห่งเมืองศรีชัยราชบุรี ราชบุรี และอื่นๆ โดยเฉพาะที่เมืองสิงห์การศึกษาจากเอกสารลายลักษณ์อักษรพบว่าคำว่าเมืองสิงห์นี้เพิ่งมีปรากฏขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เท่านั้น ในสมัยกรุงศรีอยุธยาไม่ปรากฏชื่อเมืองสิงห์ในทำเนียบศักดินาหัวเมือง คงมีแต่ชื่อเมืองศรีสวัสดิ์เมืองปากแพรก กาญจนบุรี และเมืองไทรโยครวมสามเมืองที่อยู่ในละแวกเดียวกัน คงมีแต่ประวัติคำบอกเล่าที่เป็นปรัมปราคติเกี่ยวข้องกับท้าวอู่ทอง ผู้ทรงหนีภัยจากท้าวเวสสุวรรณโน ไปเที่ยวสร้างเมืองหลบซ่อนตามที่ต่างๆแถบนั้นเช่นเมืองกลอนโดเมืองครุฑและเมืองสิงห์ซึ่งคำบอกเล่าประเภทนี้หากจะถือข้อเท็จจริงตามสาระเนื้อหา ก็จะแสดงให้เห็นได้เพียงการไม่มีความต่อเนื่องระหว่างผู้เป็นเจ้าของเรื่องราวปรัมปรากับโบราณสถานแห่งนั้นๆชื่อเมืองที่เกิดขึ้นมาจึงเป็นการตั้งขึ้นตามประสบการณ์ของผู้เล่า ที่จะอธิบายประวัติความเป็นมาของโบราณสถานแห่งนั้นตามแนวคิดของตน เรื่องท้าวอู่ทอง กับปรากฏการณ์ที่โบราณสถานนั้น เช่นชื่อเมืองกลอนโดก็เพราะสภาพโบราณสถานเหลือเพียงซาก ซึ่งผู้เล่าเห็นว่าเป็นกลอนประตูทิ้งอยู่ เมืองครุฑและเมืองสิงห์ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ของผู้เล่า ที่พบรูปครุฑและรูปสิงห์ถูกตั้งร้างอยู่ที่โบราณสถานแห่งนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้จึงควรจะเป็นชื่อที่เรียกขึ้นมาใหม่มิใช่ชื่อดั้งเดิมซึ่งสืบทอดมาแต่สมัยโบราณที่เรียกว่าศรีชัยสิงห์บุรีดังปรากฏอยู่ในศิลาจารึกปราสาทพระขันแต่อย่างใด นั่นคือเมืองสิงห์ที่กล่าวถึงนี้มิใช่และไม่เกี่ยวข้องกันเลยทางประวัติศาสตร์กับเมืองศรีชัยสิงห์บุรี แม้ว่าเรื่องของเมืองสิงห์จะมีแนวคิดทางประวัติศาสตร์แตกต่างกันออกเป็นสองแนว แต่ก็พอจะสรุปให้ทราบถึงอายุความเก่าแก่ของโบราณสถานแห่งนี้ไม่ต่างกันมากนัก กล่าวคือเมืองสิงห์และซากศาสนสถานต่างๆภายในเมืองได้มีการก่อสร้างร่วมสมัยเดียวกัน เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 19 เป็นเมืองที่สร้างขึ้นตามคติแบบของที่นิยมเอาศาสนสถานไว้กลางเมือง นับถือพุทธศาสนาฝ่ายมหายานมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเมืองปากทางเข้าสู่เส้นทางที่จะติดต่อไปยังดินแดนในประเทศพม่าตอนใต้แถบบริเวณอ่าวมอตมะ หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าเส้นทางด่านพระเจดีย์สามองค์ และเนื่องจากสถานที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับจุดยุทธศาสตร์ ดังนั้นในระยะหลังเมื่อสถานการณ์ทางการเมืองระหว่างดินแดนต่างๆเปลี่ยนไปโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในยุทธวิธีการรบ การวิเคราะห์ในการจัดตั้งเมืองทางยุทธศาสตร์จึงเปลี่ยนไปด้วย ทำให้เกิดมีเมืองทางยุทธศาสตร์ในเส้นทางสายนี้ขึ้นใหม่ ดังเช่นเมืองไซโยกทางเส้นทางแควน้อย เมืองศรีสวัสดิ์ทางเส้นทางแควใหญ่ โดยมีเมืองใหญ่กำกับอีกเมืองหนึ่งในที่ที่แม่น้ำสองสายมาบรรจบกันคือเมืองปากแพรกหรือกาญจนบุรีเก่า จากจุดนี้เองที่น่าจะทำให้เมืองสิงห์ได้หมดความสำคัญหรือหมดสภาพของฐานะการเป็นเมืองลงไป ศาสนสถานต่างๆภายในตัวเมืองจึงถูกปล่อยทิ้งร้างลงไปด้วย จากแนวคิดใหม่ที่เสนอในเรื่องการกำหนดอายุ แม้จะเป็นการกำหนดอายุให้เมืองสิงห์ไม่เก่าเท่าการกำหนดอายุตามแนวคิดเดิม คือจะมีอายุใหม่ขึ้นประมาณ 50 ปี แต่เป็นแนวคิดที่น่าสนใจและเพิ่มคุณค่าให้แก่ประวัติศาสตร์ของเมืองสิงห์ เพราะเวลาในช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองในภูมิภาคแถบนี้ สำหรับประเทศไทยช่วงระยะเวลานี้มีความหมายต่อการเป็นจุดเริ่มต้นของรัฐ ที่มีการสืบเนื่องมาเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน ดังนั้นความรู้ที่จะได้จากหลักฐานที่เป็นโบราณวัตถุสถานแห่งนี้ จึงมีความสำคัญในฐานะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคำอธิบายสำหรับประวัติศาสตร์ไทยได้เป็นอย่างดี